สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวเมืองหนองบัว มื้อนี้พามาเบิ่งครับเฮ็ดงาน อยู่ทางอิสราเอลพี่น้อง นี่ตัดมะเขือเชอรี่ครับมื้อนี้เป็น งานรายวันเนาะบ่แม่นงานเหมาครับ มันก็เลยไปเรื่อยๆเดี๋ยวพาไปเบิ่งเพิ่นตัดมื้อนี้ ตัดไปเรื่อยๆตัดเล่นพี่น้องมันบ่แม่นงานเหมาถ้าเป็นงานเหมานี่ โอ้ตัดแข่งกันครับเร็ว อยู่นี่ถ้าเหมาเขาให้5กล่องต่อชั่วโมงดอกพี่น้องตัดมะเขือ5กล่องชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนี่ก็ประมาณ19เช็คเขาให้ ให้19เช็คครับมะเขือตัวนี้ แต่ว่าถ้างานรายวันตัดไปเรื่อยๆครับมันเป็นมะเขือพวงแรกพี่น้อง เขือพวงแรก มันตัดยากเขาก็เลยให้ตัดรายวันก่อน ตัดนี่อีกประมาณอีกรอบหนึ่งครับเขาจึงค่อยสิให้เหมาขึ้นมาประมาณพวงที่3นี่ผมให้เบิ่ง อันนี้มันพวงแรกเนาะ พวงสองปีประมาณพวงที่3เขาจึงค่อยสิให้เหมาเพราะว่าที่ตัดง่ายเร็วครับได้เร็ว ตอนนี้ตัดอยู่พวงแรกอยู่ข้างล่างอยู่ ตัดยาก มันนานได้พี่น้อง ก็เลยเฮ็ดรายวันครับตัดไปเรื่อยๆมื้อนี้ ตัดมะเขือนี่ก็สิอยู่ประมาณ 4-5 เลทนี่แหละก็สิฮอดประมาณบ่าย 2ครับปอก8ได้8ชั่วโมงชั่วโมงละ19เช็คอยู่นี่ งานอยู่ทางนี้ครับ ทั้งเหมาทั้งรายวัน ไปผมนี่พาไปเบิ่งเพิ่นตัดมะเขือพี่น้องบัดทีนี้เว้าหลายเดี๋ยวมันสิยืดยาวไปเรื่อยเนาะ
เห็นโลกคุณถุงยางบอกว่าล้าหลาย
มาครับวันนี้พามาเบิ่ง ตัด
อืมโอเคเอาเบิ่งมาเนี่ย
นี่ตัดได้แล้วพี่น้องก็ที่
งามมาเนี่ย
เรียงประมาณ3ชั้นเนาะกล่องหนึ่งสิมี6กระโปะ ที่เรียงประมาณนี้ครับก็งามเติบ
งามเลย เป็นแบบแจกมันจะ
แต่ว่าถ้าเป็นงานเหมานี่ <laughs> คือสิบ่ส่ำนี้เนาะ เบิ่งพี่น้องเพิ่นสิตัดให้เบิ่ง เอาแต่หมากสุกๆเด้หมากเขียวเพิ่นสิบ่เอา
เออต้น มาหมายไว้คือเห็นบ่
ตัดแล้วก็ วางเรียงลงใส่ในกระโปรงครับ
ต้น ไว้คือเห็นไว้หมู่บ้านนี่ กูนำหามาหมายไว้อยู่
ก็สิประมาณนี้เนาะตัด
เอามาแบ่งกูจะคืนนะ
ยัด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 ลงมันติดแล้วก็ข้างเทิงเขาก็เรียกพวงงามๆครับมันเรียงแปะหน้าข้างเทิง
เอามาจากกองเนี่ยต้น ไว้อันนั้นกินเลนบ่
แต่ว่าหมากเขียวนี่เขาสิบ่ให้ตัดเด้พี่น้องมีเขียวจั่งซี้
เอามาขายตัวกองเนี่ย
นี่มีหมากเขียวจั่งซี้เขาบ่ให้ตัด
เออ
จั่งซี้ก็บ่ให้ตัดครับ
มาแห้งนั่นล่ะ
สิตัดแต่แดงๆครับ สุกเบิดพวงนะเพิ่นจึงค่อยสิให้ตัด
ไปกินเลนไหม กูหาบ้านนี่บ่เห็นไหม
นี่ครับพี่น้องพวงแบบนี้จั่งค่อยตัดได้เด้ บ่ให้มีเขียวจักหมากเลยนะคันตัดเขียวไปนายจ้างเขาสิให้ หมากแตกจั่งซี้เขาก็เด็ดออกครับ
เอามาขายกอง
บ่เอาครับ หัวมันแตกมันสิไปเน่าใส่นำหมู่ อันนี้เขาเอิ้นมะเขือ
ถามหาไอ้น้ำไอ้ถามหามา
เชอรี่ครับกินได้นี่ มันสิบ่คือจั่งมะเขือไอ้พวกมะเขือส้มอยู่บ้านเราเด้พี่น้อง
ออกมา
เขือส้มใส่ตำบักหุ่งแหมมันสิบ่คือกัน ตัวนี้เขาสิไปกิน
มาม่าต้มยำ
กินคือจั่งหมากไม้อยู่บ้านเราครับตัวนี้ รสชาติมันสิออกหวานๆหอมๆดอกครับมันสิบ่คาวคือจั่งอยู่บ้านเราเดะบักเขือพวกนี้บักเขืออยู่บ้านเรามันว่าบักเขือใส่ตำบักหุ่งมันสิออกคาวๆเนาะออกคาวๆจักหน่อย แต่ว่าอันนี้มันสิหอมๆหวานๆนะครับ
ครับยำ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 บ่แซ่บ
เบิ่งมันตัดก็สิประมาณนี้พี่น้อง ตัดเล่นไปเรื่อยครับเรียงไป แต่งหน้ามันไปให้มันงามๆ โอ้แล้วป่าบักเขือก็รกป่านี่ ตัดแล้วก็มาเรียงใส่เขางามๆบัดทีนี้ สั่วจะได้แต่ละกล่องครับเฮ็ดงานอยู่นี่ งานรายวันก็เป็นได้เฮ็ดอยู่พี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ว่าคันงานเหมาก็ บ่งามส่ำนี้ดอกคันเหมามันฟ้าว ห้ากล่องชั่วโมงก็เป็นงานเหมานะตัดเต็มกล่องพวกนี้ห้ากล่องก็ได้ชั่วโมงหนึ่ง วันนี้ผมก็สิเข้าไปตัดเด้ครับบัดนี้ หมู่เขาเจ้าสิสุดร่องแล้ว มาครับพี่น้องมื้อนี้ ช่วงบ่ายมาเป็นงานเหมาพี่น้อง เหมามัดเชือกครับ นี่ก็มัดเชือกคำหนึ่งเขาก็ให้7 ชั่วโมงเนาะพี่น้องชั่วโมงละ19เช็ค คำหนึ่งฮอดครึ่งนั่นครับ บ่สุดคำเด้พี่น้อง เพิ่นกำลังมัดว่านั่งเซามีแรงจักบาทกันครับ มัดเชือกเสริมเชือกครับพี่น้องเพิ่นสิปลูกไอ้ มันสิปลูกบักเขือเชอรี่ไหม อันนี้เป็นมะเขือใหญ่ครับ เป็นมะเขือใหญ่เขาใกล้สิโละแล้วล่ะ เขาเจ้ากำลังมัดครับเสริมเข้าไป2 เส้นต่อช่องหนึ่งนี่ครับ ช่องหนึ่งมันอยู่ประมาณ50 เซนเราเสริมเข้าไป2 เส้น ให้มันถี่ๆคืออย่างตัวนี้ครับ เสริมเข้าไปเพื่อจะได้พันโกบักเขือมันขึ้น ช่วงบ่ายเนาะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้ เบิ่งผู้พุ่นเพิ่นกำลังมัด ปุยปุ๊บ๊ายบายดูบ๊ายบายด้วย ให้ครับ อ้ายเพิ่นกำลังมัด ช่วงเช้าที่ถ่ายให้เบิ่งตัดบักเขือนะครับตัวนั้นเป็นงานรายวันก็เลยพากันเฮ็ดเล่นครับ ตัวนี้ช่วงบ่ายมันตัวนี้เขาให้เหมานอกเวลา พากันฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วครับ ว้ายตัว ปวดขาปวดขาสูงขนาดเด้2 เมตรได้ครับนี่ ต่อเป็นรถอังกาลาขึ้นมา เป็นป่าบักเขือใหญ่เขากำลังสิโละเขาเลยมัดเสียกไว้ท่าเลย เสริมเสียกเขาเอิ้นเนาะ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง เอ้า พี่น้องวันนี้ก็แล้วๆครับบัดนี้เข้าบ้านแล้ว อยู่รถออกกันเลย แป๊บเดียวครับมัดมันก็บ่โดนหรอก ง่ายเพิ่นมามัดซอย ของผมก็แล้วนะพี่น้องเดี๋ยวของเขาเจ้านี่กำลังซอยกันอยู่ ฟังอันนี้มันไก่มันเดี๋ยวโยน มีดเอา มันไก่เนาะฟังทั้งนี้ ไม่เฮ็ดยาก นี่โยนมีดเอาพี่น้องเบิ่งเอา ไก่ หัวหน้า เขาเรียกว่าหัวหน้า
มาเชื่อมกันมาเชื่อมกัน มี120 บาท มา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 
สูงขนาดได้พี่น้องเบิ่ง
มาดูมาดู
ฝุ่นโอ้อังกาลารถ
เลย มามาน้องมา
มันสูงไปหน่อยมันเส้นสุดท้ายนี่มันสิห่างครับ
มามาบ่ได้อยากมาก็มาอิสราเอลมา
เขาเจ้ามาแท้ละ
มาเด้อมาเด้อ
เอาพอกันได้อันนึง3 เส้นอันนึง2 เส้นแม่นลงทีละอย่างแล้วก็ลงที
เบิ่งพี่น้อง จอดกันจัดไปเลย เบิ่งเพิ่นมัด
เอาบักนี่กูไปมามัดไฟอายกูเป็นตัวนี้
โอ้ยอ้ายกับพระเอกเนาะธรรมดาด้วย
พี่กับพี่ไม่
คุณเนาะ
มามามือ120 บาท
ไม่เป็นพี่ไม่
ไปเนี่ย
เฮ้ยสุดจอดกันแล้วนี่ไหมทางนี่เส้นเดียวนึง
120 บาท120 บาท ไปเกาหลีเด้อพี่น้องเอ้ย
120ได้120เฮ็ด2 ชั่วโมงหนึ่ง
ว่า แด่เอ้ย
เฮ็ด2 ชั่วโมงก็เลี้ยวไหม
เอาล่ะพี่น้องวันนี้แล้วๆวันนี้ลงรถกันวันนี้ครับเดี๋ยวพากลับบ้านแล้ว นี่ก็แล้วเนาะพี่น้องเฮากลับบ้านเฮาวันนี้
เลือดลาด
โอ้4 โมงกว่า4 2 3 4
4 2 3 4
รถกลับบ้านเฮาเข้าบ้านมาพี่น้อง บรรยากาศหลังเลิกงานพี่น้อง เดี๋ยวนี้
เอาไปจอดยังตันตาประตูเขาไหม
<laughs> เข้าบ้านเฮาเข้าบ้านเฮาพี่น้องมาที่นี่ เข้าบ้านเฮาพี่น้องมานี่ขึ้นรถแล้วโอ้โซเฟอร์ขับรถให้ บรรยากาศตอนแลงครับหลังเลิกงาน อันนี้เป็นงานเหมาครับเฮ็ดเลิกค่ำแหน่มื้อนี้
เหลือ ก็มองในขั้น
ฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ามื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ ฮอดบ้านแล้ว
โอ้ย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 